มาพี่น้องมา มื้อนี้สิพามาเฮ็ดผักบุ้งไฟแดงสู่กิน มื้อนี้สิไปเฮ็ดงานเด้อมื้อนี้ แต่ว่าสิมาเฮ็ดผักบุ้งไฟแดงสู่ทีมงานกินก่อน ผักบุ้งเฮา ผักบุ้งบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาเตรียมไว้ก่อนเด้อ หั่นเตรียมไว้ก่อน ปรุงแล้วก็จั่งผัดทีเดียวเลย สู่ทีมงานกินคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ตัวใดเฮาบ่เอาเฮาก็ถิ่มไป ปรุงไว้ก่อนเลย เอาน้ำมันหอยไว้ก่อนเลย <laughs> ตามด้วยฝาเขียว ฝาขาว อาหารบ่มีผิดบ่มีถูกนะพี่น้อง แล้วแต่ไอ้นั่น แล้วแต่ผู้ใดสิมักจั่งใด ตามด้วยเต้าเจี้ยว น้ำตาลเล็กน้อย ตบท้ายด้วยผงนัว หรือว่ารสดี มา กระทะมาบัดนี้ จูเขาฟืน <laughs> น้ำมันมา เติมน้ำจักหน่อยเนาะ จั่งสิมีน้ำสด คือควันดีแท้น้อมื้อนี้ ลมมันมาทางนี้พอดีพี่น้องเอ้ย จูไฟเขาก่อน กระทะยังบ่ฮ้อน มื้อนี้ก็สิไปเฮ็ดงานปราจีนเด้อมื้อนี้ แต่ว่าก็สิเฮ็ดกับข้าวสู่ไอ้แม่บ้านแล้วก็ทีมงานกินก่อน เมนูแรกน่าจะเป็นผักบุ้งไฟแดงนะครับ เมนูแรก เมนูที่สองน่าจะเป็นผัดกะหล่ำใส่หมูเด้อ เมนูที่สองสิมีหมูนำ ต้องน้ำมันฮ้อนนะพี่น้อง กระทะฮ้อนจักหน่อย กระทะฮ้อนแล้วใส่เลยบัดนี้ ฮ้อนแล้วใส่เนาะ ไอ้ โอ้ <laughs> แม่นมันลุกดีคัก ไฟก็เลย หลบเกือบบ่ทัน <laughs> ระหว่างผัดธรรมดากับผัดแบบไฟแดงนี่มันสิแตกต่างกันอยู่เด้อ ผัดไฟแดงมันก็สิเป็นอีกรสชาติหนึ่ง สิหอมๆ จักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าผัดธรรมดาก็สิบ่มีกลิ่นของการไหม้ เผาไหม้ของน้ำมันหรือว่าไอ้ควันอะ มันจะเป็นคนละรสชาติกันอยู่ สิดจักหน่อย <laughs> ไฟเริ่มอ่อน จูไฟใส่บัด ผักบุ้งบ้านเฮาก็สิผัดไอ้สุกยากกว่าผักบุ้งจีนจักหน่อย เพราะว่ามันหนากว่าเนาะ เฮาก็ต้องใจเย็นหน่อยหนึ่ง นี่ล่ะ ถ้ามื้อใดตื่นเช้าก็สิมาเฮ็ดกับข้าวก่อนไปเฮ็ดงานสู่ทีมงานกิน มื้อนี้ผัดผักบุ้งอันนี้เด้อ ผัดผักบุ้งบ้านเฮา บ้านนอกเฮา บ่แม่นผักบุ้งเมืองจีน โอ้ ไฟลุกดีแล้วบัดนี้ แป๊บเดียวละสุก ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีเวลาของมันเนาะ มันต้องรอคอย เฮาเฮ็ดคลิปคือกันเด้ เฮาสิเฮ็ดไวหลายก็บ่ได้ ไวหลายก็ผิดกฎเพิ่น ต้องไปเรื่อยๆ เป็นหยังอันช่องใหญ่ๆ เพิ่นคืออันจั่งประสบความสำเร็จติ เพิ่นเฮ็ดมาเป็นปี 2 ปีแล้ว เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดมื้อสองมื้อ บ่เชื่อลองถามเพิ่นเบิ่งเด้อ บ่แม่นว่าเพิ่นเฮ็ดเดือนสองเดือนเด้ เพิ่นเฮ็ดมา 2 ปี 3 ปีแล้ว ผู้ลางคนน่ะ บ่แม่นว่าเฮ็ดกันมื้อสองมื้อมันก็สิสำเร็จเด้พี่น้อง ชิมน้ำมันจักหน่อยก่อน นัวนัว <laughs> ยอมรับอยู่ว่ามันสิสุกยากกว่า ตื่มน้ำตาลจักหน่อย ก็ยังสี เมนูแรกเฮาก็สิแล้วแล้วเด้อพี่น้องนะ เมนูแรกผ่านไป <laughs> อยู่หลายคนก็เลยต้องผัดหลายแหน่จักหน่อย นี่เด้อ เมนูแรกผ่านไป